สวัสดีครับ MEW SIGMA EP ที่ 26 นะครับ ใน episode นี้ครับผมจะนำเนื้อหาที่จะหล่อหลอมให้เรากล้าคิดใหญ่ ในหลายครั้งครับที่เราเริ่มต้นคิดอะไรบางอย่าง ที่ดูจะเกินความสามารถ เราก็เริ่มที่จะค้านกับตัวเองถึงความเป็นไปไม่ได้ ซึ่งแน่นอนครับว่ามันจะเป็นเรื่องปกติสำหรับผู้คนส่วนใหญ่ หรือแม้กระทั่งตัวผมเองครับ แต่เนื้อหาที่ผมได้แปลมาให้คุณผู้ฟังจะพาเราก้าวข้ามกับความคัดค้านในใจนี้ครับ ไปสู่ความยิ่งใหญ่ของพลังที่จะกล้าคิดใหญ่ ชีวิตของคุณเป็นภาพสะท้อนโดยตรงของขนาดความคิดของคุณครับ การคิดเล็กๆนำไปสู่ชีวิตเล็กๆ แต่ทันทีที่คุณคิดใหญ่ นั่นคือวินาทีที่ความมหัศจรรย์ได้เกิดขึ้น ดังนั้นทำไมเราจะต้องคิดเล็กๆ ในเมื่อมันใช้พลังงานเท่ากับการคิดใหญ่ วันนี้ใน episode นี้ครับ เราจะมาสำรวจว่า คุณจะใช้ประโยชน์จากหนังสือ ความมหัศจรรย์ของการคิดใหญ่ ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากภูมิปัญญาเหนือกาลเวลา ของหนังสือเล่มนี้ของเดวิด ชวอตซ์ได้อย่างไร คุณจะได้เรียนรู้วิธีทำลายขีดจำกัดที่กำหนดด้วยตัวเอง พิชิตทุกความกลัวและพลิกความฝันของคุณให้กลายเป็นความจริง มาที่หลักการข้อแรกครับ จงเชื่อว่าคุณทำได้ เราอาจจะได้ยินสิ่งนี้บ่อยครับ ผมเข้าใจครับว่าการเชื่อมันไม่ง่าย แต่เราจะมาเริ่มต้นกันด้วยความเชื่อที่เรียบง่าย แต่เป็นความจริงที่ลึกซึ้งที่จะกระตุ้นการกระทำของคุณ ลองพิจารณาดูครับว่า ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ทุกอย่างเริ่มต้นจากความเชื่อในใจของใครบางคนครับ สองพี่น้องตระกูลไรท์ที่เชื่อว่าพวกเขาสามารถบินได้ อีลอน มัสก์เชื่อว่าเขาสามารถส่งจรวดขึ้นสู่อากาศและกลับมาลงจอดได้ พวกเขาเหล่านี้ครับทำได้จริง ถ้ายังมีบางอย่างที่สามารถรั้งคุณไว้อาจเป็นได้ว่า คุณยังไม่เชื่อในศักยภาพของตัวเอง ก้าวแรกในการบรรลุสิ่งใดๆก็ตาม คือการเชื่อว่าคุณทำได้ครับ มันไม่เกี่ยวกับการมองโลกในแง่ดี แบบมืดบอด แต่เกี่ยวกับความมั่นใจที่คุณคิดไว้เป็นอย่างดี เมื่อคุณเชื่อว่าคุณประสบความสำเร็จได้ คุณจะค้นหาวิธีที่จะเอาชนะอุปสรรค ที่ตัวคุณจะทุ่มเทเป็นพิเศษ และคุณจะสร้างแรงบันดาลใจให้คนรอบข้าง เพื่อช่วยให้วิสัยทัศน์ของคุณเป็นจริงครับ ความเชื่อก็เหมือนกล้ามเนื้อ ยิ่งคุณใช้มันมากเท่าไหร่ก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นครับ แล้วคุณจะสร้างกล้ามเนื้อนี้ได้อย่างไร อย่างแรกให้เริ่มจากการบรรลุชัยชนะเล็กๆน้อยๆ และปล่อยให้ชัยชนะเหล่านั้นครับ เติมพลังความมั่นใจของคุณ จากนั้นจัดการความท้าทายที่ใหญ่กว่าด้วยความเชื่อใหม่ของคุณเอง ก่อนที่คุณจะรู้ตัวคุณก็ได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณเคยคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ ในตอนนี้ครับ หากคุณกำลังนั่งคิดว่าฉันไม่เชื่อว่าฉันทำได้จริงๆ นี่จะเป็นวิธีแฮกจิตใจสำหรับคุณ นั่นคือการทำเหมือนกับว่า คุณเชื่อมั่นในตัวเอง แม้มันจะเป็นการเสแสร้งครับ แม้ว่าคุณจะยังไม่ทันได้มั่นใจอย่างเต็มที่ แต่ให้เริ่มจากการประพฤติเช่นนี้ก่อน เพราะการลงมือทำเช่นนั้นครับ จะไม่เพียงสร้างแรงผลักดัน แต่ยังเสริมสร้างระบบความเชื่อของคุณด้วย ตัวผมเคยฟังพอดแคสต์ครั้งหนึ่งครับ เขาได้พูดประโยคที่ว่า fake it until you made it เสแสร้งจนกว่ามันจะทำได้จริง เมื่อคุณเสแสร้งที่จะกล้าหาญในเหตุการณ์ที่คุณกลัวมากที่สุด นั่นคือความกล้าหาญครับ เมื่อคุณเสแสร้งว่ามีแรงบันดาลใจ หรือพลังใจในช่วงเวลาที่คุณนั้นหมดไฟมากที่สุด นั่นคือพลังใจที่มีอยู่จริงๆครับ มันเป็นการก้าวไปสู่การตัดสินใจที่ทำเหมือนราวกับว่าคุณเชื่อในตัวเอง สิ่งนี้จะค่อยๆโน้มน้าวจิตใต้สำนึกของคุณให้รับเอาความเชื่อนี้ และสุดท้ายครับ มันจะนำทางคุณไปตามเส้นทางที่ดีที่สุด สู่ความสำเร็จที่คุณต้องการ มาที่ข้อที่2ครับ ข้อแก้ตัวสำหรับผู้แพ้ ข้อแก้ตัวนี้ครับเป็นเหมือนกับอาหารที่กินง่ายๆของจิตใจ ที่บริโภคได้ง่าย แต่ทำให้คุณรู้สึกเฉื่อยชา และติดอยู่ในอาการแก้ตัวที่ไม่มีวันจบ เดวิด ชวอตส์ครับ เขาเรียกมันไว้ในหนังสือของเขาว่า โรคแห่งความล้มเหลวที่ระบาดอย่างหนัก มันเป็นการประดิษฐ์เหตุผลที่บ่งบอกว่าทำไมคุณถึงทำไม่ได้ ทำไมคุณไม่สามารถบรรลุเป้าหมายนี้ได้ แล้วเหตุผลนั้นก็ทำให้คุณรู้สึกดีไปกับความล้มเหลวนี้ครับ ข้อแก้ตัวเหล่านี้อาจช่วยบรรเทาได้ชั่วคราวครับ แต่มันกำลังปล้นศักยภาพของคุณเอง มันคืออุปสรรคที่คุณสร้างขึ้นในจิตใจของคุณเอง ที่ทำให้คุณไม่ต้องประสบความสำเร็จแล้วรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ ฉะนั้นครับ วิธีแก้หรือวิธีที่รักษาโรคเช่นนี้อย่างแรกเลย คุณต้องตระหนักว่ามันเป็นแค่ข้อจำกัดในตัวคุณ จากนั้นครับจงท้าทายข้อแก้ตัวแต่ละข้อของคุณ ถามตัวเองว่ามันจริงหรือเปล่า เมื่อทำเช่นนี้บ่อยๆครับ คุณจะค้นพบว่า ข้อแก้ตัวของคุณเป็นเพียงจินตนาการที่ล่องลอยไปตามความคิดของคุณเอง และมีเคล็ดลับของระดับมืออาชีพครับ ที่เขาใช้คือการตั้งคำถามเพื่อเสริมพลังใจ อย่างเช่นจากที่เราจะถามว่าทำไมถึงทำสิ่งนี้ได้ไม่ดีเลย ให้ถามแค่ว่าฉันจะทำสิ่งนี้ให้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร การเปลี่ยนแปลงมุมมองที่เรียบง่ายนี้ครับ สามารถเป็นยาแก้พิษของข้อแก้ตัวได้ดีเยี่ยมครับ มาที่ข้อที่3ครับ ความมั่นใจจะฆ่าความกลัว ความกลัวคือกำแพงที่มองไม่เห็นที่กั้นระหว่างคุณกับความฝันของคุณ มันเป็นเสียงที่จู้จี้อยู่ในหัวของคุณที่บอกว่า ถ้าคุณล้มเหลว คนอื่นจะคิดอย่างไรกับคุณ ความกลัวมันเป็นพลังที่ทำให้คุณเต็มใจจะอยู่ใน comfort zone ครับ หรือขอบเขตแห่งความสบายใจที่ไม่ท้าทายตัวเองเพื่อเติบโตแต่อย่างใด ที่ห่างไกลจากชีวิตที่คุณปรารถนาอย่างแท้จริง แต่ข่าวดีครับ ความกลัวไม่ใช่ศัตรูของคุณ แต่เป็นเข็มทิศชี้ให้คุณเติบโตไปสู่ความท้าทาย ที่จะหล่อหลอมคุณให้เป็นคนที่คุณอยากเป็น แล้วคุณจะสร้างความมั่นใจได้อย่างไร คำตอบนั้นง่ายกว่าที่คุณคิดครับ คือการลงมือทำ ความมั่นใจไม่ใช่สิ่งที่คุณเกิดมาพร้อมกับมัน แต่เป็นสิ่งที่คุณสร้างมันขึ้นมา ทุกครั้งที่คุณก้าวออกมาจาก comfort zone ทุกครั้งที่คุณรับมือกับความท้าทายที่คุณกำลังเผชิญอยู่ คุณกำลังปลูกฝังความมั่นใจที่มาจากความกล้าหาญครับ แต่ถ้าความกลัวที่คุณมีอยู่ตอนนี้ชะงักตัวคุณไว้จนเกินกว่าจะลงมือทำก้าวแรกได้ นี่คือเคล็ดลับครับ ให้คุณพังทลายแยกย่อย เป้าหมายของคุณที่มันยิ่งใหญ่จนดูน่ากลัว ให้กลายเป็นงานเล็กๆ ที่ค่อยๆทยอยทำทีละชิ้นที่สามารถจัดการได้ง่ายครับ และเมื่อคุณบรรลุเป้าหมายเล็กๆนี้ได้สำเร็จทีละนิดทีละน้อย คุณจะสังเกตเห็นบางสิ่งที่น่าเหลือเชื่อ ความกลัวของคุณลดลง และความมั่นใจของคุณเริ่มเพิ่มสูงขึ้น ขอให้จำไว้ครับว่า ความมั่นใจมันคือทักษะที่สามารถทำได้ ด้วยการเรียนรู้และฝึกฝน เช่นเดียวกับทักษะอื่นๆครับ เพราะฉะนั้นจงสร้างกล้ามเนื้อส่วนนี้ที่เรียกว่าความมั่นใจให้แข็งแกร่งไว้ครับ มาที่ข้อที่ 4 วิธีที่จะคิดใหญ่ เราอาจเคยได้ยินวลีนี้เป็นล้านครั้งครับ แต่ความหมายจริงๆมันไม่เกี่ยวกับความฝันอันยิ่งใหญ่ หรือความทะเยอทะยานที่แทบจะดูเป็นไปไม่ได้ แต่แท้จริงแล้วครับ มันเป็นแค่การขยายขอบเขตทางจิตใจของคุณ ขยายขอบเขตของข้อจำกัดในใจคุณเท่านั้นครับ กล้าที่จะจินตนาการถึงชีวิตที่ใหญ่กว่าความเป็นจริงในปัจจุบันของคุณอย่างมาก ขนาดของความคิดจะกำหนดขนาดของผลลัพธ์ของคุณ หากคุณตั้งเป้าไปที่ความธรรมดา นั่นคือสิ่งที่คุณจะได้รับครับ แต่ถ้าคุณตั้งเป้าไปที่ความเป็นเลิศ แม้ว่าคุณจะไม่สำเร็จ คุณจะยืนหยัดเดินหน้าต่อ แล้วคุณจะปลูกฝังนิสัยของการคิดใหญ่นี้ได้อย่างไร คำตอบคืออยู่รายล้อมตัวเองกับนักคิดที่ยิ่งใหญ่ครับ นักคิดผู้ที่มีความทะเยอทะยานประสบความสำเร็จ และคิดบวก พวกเขาจะยกระดับความคิดของคุณเป็นไปโดยธรรมชาติ อันนี้ผมเสริมให้ครับว่า ในกรณีที่เราห่างไกลจากผู้คนกลุ่มเหล่านั้น ให้เราเลือกสิ่งที่พวกเขาได้ถ่ายทอดทิ้งไว้มาเป็นเพื่อนของเราครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ ความรู้บนโลกโซเชียลมีเดียที่มีมากมาย เลือกสังคมที่พร้อมช่วยเหลือกัน เสพสิ่งดีๆ เพื่อความคิดที่ยิ่งใหญ่ไว้ครับ และความลับเล็กๆของการคิดใหญ่ คือมันไม่เพียงแต่นำคุณไปใช้กับเป้าหมายของคุณเท่านั้นครับ แต่มันยังใช้ในการกระทำและการตัดสินใจในแต่ละวัน ที่คุณพร้อมจะเต็มใจทำในสิ่งที่มากกว่าตัวคุณในด้านอื่นๆด้วยครับ จำไว้ครับว่าขีดจำกัดเพียงอย่างเดียวที่มีอยู่ คือขีดจำกัดที่คุณวางไว้กับตัวเอง ดังนั้นปลดปล่อยจินตนาการของคุณ และคิดใหญ่อย่างไร้ขอบเขต มาที่ข้อที่ 5 ครับ คุณจะเป็นอย่างที่คุณคิด ถึงเวลาที่เราต้องมาตรวจสอบสิ่งนี้กันอย่างจริงจัง คุณคิดว่าแท้จริงแล้วคุณเป็นใครครับ ใช้เวลาสักครู่อย่างจริงจังเพื่อไต่ตองคำตอบของคุณ คำถามเช่นนี้จะกำหนดการกระทำของคุณ การโต้ตอบของคุณ และโชคชะตาของคุณในที่สุด หากคุณคิดว่าคุณเป็นคนไม่สำคัญ คุณก็จะมีการกระทำเช่นนั้น แต่ถ้าคุณเชื่อว่า คุณถูกลิขิตมาเพื่อความยิ่งใหญ่ การกระทำของคุณจะสอดคล้องกับความเชื่อนั้นโดยธรรมชาติครับ และหากคุณพบว่าความเชื่อมั่นนั้นยากที่จะเกิดขึ้น ให้ทำตามคำแนะนำก่อนหน้านี้ครับ เริ่มจากการทำตัวราวกับว่า คุณเชื่อในตัวเองอยู่แล้ว ความคิดเกี่ยวกับตัวเองเป็นตัวกำหนดวิธีที่ผู้อื่นจะมองคุณเช่นนั้นครับ ลองสังเกตได้ครับจากคนที่ประสบความสำเร็จ เขาจะมีพฤติกรรมที่แตกต่าง ในรูปแบบที่พวกเขา เดินพูด และมีการกระทำบางอย่างที่บ่งบอกว่า ฉันเชื่อว่าฉันเป็นคนที่มีคุณค่า ดังนั้นครับ ถ้าคุณติดอยู่ในความรู้สึกที่ว่าคุณไม่ก้าวหน้า ให้ลองดูว่าคุณกำลังมองตัวเอง คิดกับตัวเองเช่นไร มุ่งเป้าให้สูงขึ้น มุ่งมั่นให้หนักขึ้นครับ มาที่ข้อที่ 6 ทัศนคติแห่งชัยชนะ ทัศนคติคือทุกสิ่งตามที่คุณเคยได้ยินมาครับ แต่เราจะมาเจาะลึกลงกันไปอีกสักหน่อย ทัศนคติของคุณครับ ไม่ใช่แค่อารมณ์หรืออุปนิสัย แต่เป็นเหมือนเลนส์หรือวิธีที่คุณนั้นมองโลก เลนส์ที่คิดลบจะมองโลกบิดเบี้ยวและริบหรี่ลง เลนส์ของการคิดบวกจะทำให้เกิดความกระจ่างและส่องสว่าง เมื่อต้องเผชิญกับความท้าทาย คุณก็จะเลือกเลนส์ได้ในทุกๆวัน ในตอนนี้การปลูกฝังทัศนคติเชิงบวก ไม่ได้เกี่ยวกับการเพิกเฉยต่อความเป็นจริง หรือการแสร้งทำให้ทุกอย่างนั้นสมบูรณ์แบบ มันเกี่ยวกับการมุ่งเน้นไปที่แง่มุมที่คุณสามารถควบคุมได้ครับ และก็ดำเนินมันอย่างสร้างสรรค์ มันเกี่ยวกับการยืดหยุ่นเมื่อเผชิญกับความยากลำบาก และการมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับโอกาสที่รอเราอยู่ข้างหน้า และนี่คือเคล็ดลับด่วนเพื่อเปลี่ยนทัศนคติของคุณ นั่นคือการฝึกฝนความกตัญญูครับ ใช้เวลาสักครู่ในแต่ละวันเพื่อไตร่ตรองถึงสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆ เช่น กาแฟอุ่นๆ อาหารในจานที่แสนอร่อย แต่ละวันครับสิ่งนี้จะสามารถปรับเปลี่ยนกรอบความคิด และกำหนดโทนอารมณ์ของคุณในแต่ละวันครับ เหมือนที่ผมได้พูดไว้ในคลิปที่แล้วครับว่า จงขอบคุณกับทุกสิ่งรอบตัว แล้วคุณจะมีพลังในการกล้าคิดใหญ่ และนี่คือเนื้อหาทั้งหมดครับที่ผมนำมาสรุปให้ใน EP นี้ ผมจะเสริมให้ครับว่า ระหว่างทางของการคิดใหญ่ ไม่มีความจำเป็นครับที่เราต้องบอกให้คนอื่นรู้ เพราะอาจมีใครสักคนที่อยากจะลดทอนความเชื่อมั่นของคุณอยู่ตลอดเวลา ขอแค่คุณคนเดียวเท่านั้นครับ ที่รับรู้ และเชื่อมั่นในภาพฝันที่ยิ่งใหญ่ของคุณจำไว้ครับว่า ถ้าสิ่งที่คุณใฝ่ฝัน ถ้านั่นคือความฝันของคุณ อย่าให้ใครในโลกพรากมันไปจากคุณครับ ผมจะคอยอยู่เคียงข้างคุณผู้ฟังเสมอครับ ผมอยากได้เห็นคุณผู้ฟังทุกคนได้มีความฝันที่เป็นจริง ได้เจอกับชีวิตที่ดีที่สุด เป็นคนที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ ขอบคุณนะครับที่ฟังจนจบ สามารถติชมวิจารณ์คลิปผมได้นะครับ ผมจะปรับปรุงให้ดีขึ้นเพื่อคุณผู้ฟัง ไว้เจอกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ